จังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาค ตโต สิทธิเตโช ชโยนิจังสิทธิลาโภ นิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเม สัพพสิทธิภวันตุเม
ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์สุบิดามารดา ครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสัพพวิญญาณทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิงสถิตทั่วขอบจักรวาลจะหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเราใช้ จงเสด็จลงมา เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดเมืองบาดาล พุทธังเปิด ธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดด้วยธาตุทั้งสี่เปิดด้วยขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้า เปิดอาการสามสิบสองประการเปิดมงคลสามสิบแปดประการเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ ประสิทธิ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 ประทานพรด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ รวยไม่รวย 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 รวยไม่รวย
อ่ามังกร ทยอยตามมานะครับทยอยตามมา ทยอยตามมา อ่านะครับเดี๋ยว มังกรนะครับจะทยอยมา มังกรมาใส่ อ่าเข้ามาในตัว สิบเอ็ดตัวนะครับมังกรทยอยเข้ามาเลยครับ หลวงพ่อบอกให้วนออกเลย วนออกถนนเลย อ่าทยอยเข้ามานะครับสิบเอ็ดตัว นี่คือมังกรคณะลูกหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์แคแถว